สวัสดียามเช้าทุกๆคนครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ขณะนี้อยู่กับช่องสายลุยสายเลาะ OFFICIAL เอาบรรยากาศยามเช้า มาฝากครับ นี่ โอ้ดี เนี่ย น้ำค้างหมอกลง นิดหน่อย แต่บรรยากาศใช้ได้ครับผม เนี่ยที่บ้านสวน โน่น เจ้าแท็กซี่สายลุยจอดอยู่ลง สี หลังคาสีฟ้านั่นครับผม กับกาแฟแก้วเดิม แก้วเก่า อเมริกาโน่จากพี่ยานะครับผม เนี่ย โน่น กำลังเดินออกมาครับผม เนี่ย บรรยากาศดีมากครับผม นี่ครับ ติดแล้วครับ เช้ามาก่อไฟให้เขา คุแล้ว โน่น ฉันพูดอะไรไม่ออกครับผมบรรยากาศดีมาก สุดยอดกันไปเลย บรรยากาศดีมากๆนะครับไอ้พื้นเขียวๆนั่นครับ ของ พี่เขาที่จะมาวัดครับผม ตารางวัดวันนี้ครับ อีกหลังหนึ่งมันจะเกิดอยู่ตรงนั้นนะครับ ตรงที่เขียวเขียวเขียวอ่อนนะครับ ตรงที่เขียวอ่อน เนี่ยวันวันที่สองแล้วครับผมวันนี้ อยู่นี่สิบกว่าวันครับผม ถึงวันที่ยี่สิบห้าครับ สบายอากาศสบายมาก บรรยากาศบ้าน พี่น้องที่รับชมอยู่เป็นยังไงบ้างครับผม ฝาก คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะครับผม อันนี้บ้านสวนครับผม อยู่ที่พิมาย พิมาย อำเภอพิมาย หมู่บ้านลำตะบองอำเภอพิมาย จังหวัด นครราชสีมาครับผม ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเป็นแรงใจให้กันและกันครับผม ก่อนจบภาพนี้ก็เอาบรรยากาศมาฝากครับผม ยามเช้าๆ โล่งๆ สบายๆ สวัสดีครับ